But only if you listen to me. Come inside of my heart. Look at your eyes, just look at the stars. A little bit faster.
น้องพัดดวงค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันบ้างคะ
วันนี้เราจะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แล้วตอนนี้เรา
แรกของประเทศนะ
โอเคค่ะ แล้วเราจะเอ่อเดินทางด้วยเส้นทางไหนคะ
ทางนครนายกปราจีนบุรีครับ เรากำหนดเป้าหมายไว้เก้าโมงเนาะแต่ตอนนี้เที่ยงยังอยู่ปทุมธานี
จริงๆกำหนดการเราอะเที่ยงจะต้องเช็คอินที่เขาใหญ่แล้วเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร
ปทุมธานี
ปทุมธานีก็นครนายกแล้วจ้า น้องน้องเฟิร์นบอกใช่ไหม
ปทุมธานี
อ่า
ยังไม่พ้นคลองอะไรเลยเนี่ย
ตอนนี้อยู่ของเก้า
ของเก้า
บาส
อีกหกคลอง
เรียนมันคาดเคลื่อนกันได้
อีกห้าคลอง
จะให้ถ้าจะให้โกรธเราก็ต้องโกรธไอ้นี่แหละ คนเอารถมาช้าแม่ไม่มีแบบว่าไม่มีเขาเรียกอะไร professional อะ
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะแอดมินไม่ตอบเขาเลย
เออเอ็มยังไม่ตอบ
พี่เปิดบอกว่าไล่แอดมินออก
ตัดเข้าถนนสุวรรณสอน เนี่ยเราไปอ่ะถึงป่าอุทยานนะอีกแป๊บเดียวแต่จากป่าอุทยานขึ้นไปที่ตัวอุทยานนะก็จะอีกก็จะอีก
แต่ว่าระหว่างทางมันน่าจะสวย
ขึ้นป่าขึ้นป่า
เจอช้างเจอเก้งอะไรก็ว่าไป มันมีดอก
ห้าร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย ห้าร้อยเมตรจุดหมายอะไรอ่ะ
เขาใหญ่เขาใหญ่
เขาต้องเอาอะไรให้เขาไหมเนี่ย
ต้องแบบเฮ้ยแต่เราเข้าตอนนู้นก็ได้นะมันใหญ่นะ
เฮ้ยมันมาถึงแล้ว
แสดงว่า
เยี่ยมมาก เย้ เข้าเขาใหญ่แล้วค่ะ ดีใจมากคุณดงพี่ขอใบหนึ่ง
เออมาถ่ายรูปก่อน
อร่อยไหม จะสั่งชาไทย
หวานปกติ
พี่นะ เดี๋ยวผมไม่ทอนให้นะเดี๋ยวเนี่ยเอาไป เนี่ย
เย็นนะ
เอาไปเดินเดินไปข้างหน้าไปเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ เดินไปเดินไป ไปให้พ้นพ้น เดินไปเดินไปอุ้ย
นั่นเหรอสุทธิสาขึ้นมานี่ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย
ขึ้นไปไหนอะมันอยู่ที่เดียวกันเนี่ย
แจ้งตำรวจไหมอ่ะ มันรู้สึกวิกัน
เทนแรงมากเลยเด็กมอง
I just wanna rewind. I haven't seen you in a long time. You got me feeling so lonely. Even when you come through, I can tell that it isn't you.
ไกล เกินกว่าจะถึง
So baby, bring it in closely. Hate the way I love you, but you're so sweet. I always find a way to say the wrong things.
ตอนถ่าย รูปไหม
I wish that we were laying in the same sheets. But lately you've been acting like you hate me.
ไม่ นับ
Me. Baby, won't you say something? Baby, come.
ตรงนั้นว่างแล้ว Amazing
แต่เธอเดินผ่านแล้ว I just wanna rewind.
คนนี้มาสายที่สุดนะคะ
Seen you in a long time.
น้องหาไม่ได้ทำเช่นนั้นมึงอ๋อ อ๋อ ไม่ได้ทำน้อง
มาปั๊มไอ้พาสปอร์ตอะค่ะ ปั๊มเองได้เลยใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เอออันนี้ใช่ไหม
ครับดูแล้วครับ
ปั๊มด้วยตัวเอง อืม ใช่ แล้วก็วันที่เหรอคะ ตรงไหน
อ๋อมีสองอัน
อ๋อ ได้สองอันเนาะ อืมพี่ต้องลงวันที่ให้หนูด้วยไหม รบกวนหน่อยนะ ขอบคุณมากนะคะ
กระเป๋าไปแล้วฉันเอากระเป๋าไปทำไมอ่ะ
นี่ไงปัดกระเป๋ามาเผื่อว่าฉุกเฉินอะไรอย่างงี้
ยาดมอยู่นี่
เฟิร์นหาทั้งวัน นี่เรากำลังเดินเข้าป่านะคะ หออะไรนะพ่อด้วง
อ๋อหอดูสัตว์
หนองผักชี โอเค เลิศ
วันนี้นะครับ
สนุกจัง
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ชอบมากเลยอะไรแบบเนี้ย
ดูหน่อย
พี่จาก็ได้
ผู้เคยเดินแบบนี้ไหม
ไม่เคย
ใช่ไหมเออ
ครั้งแรกเลยคนไทยคนแรก
คนไทยคนแรกด้วย
อุ้ยน้องน่ารักจัง
ยังนี่ใกล้แล้ว ตอนเด็กๆก็ชอบเดินป่านะ
แล้วตอนโตล่ะครับ
เพราะว่าอยู่ในเมืองไงเดินแต่เซ็นทรัลพวกนี้
ขอต้อนรับเข้าสู่หอดูสัตว์หนองผักชีณที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
อาหารสัตว์
สิ่งแรกนะครับในข้อห้ามของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนาะสิ่งแรกก็คือห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาด สองคือห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในอุทยาน
ครับผม
นะครับสามห้ามทิ้งขยะ
ครับ
ใครไม่ใส่ไม่ใช่สารรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ควรเข้ามา
โอเคครับ
สี่ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามให้อาหารสัตว์ป่า
ครับ
ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์บริเวณนี้
โอเค
แล้วก็ห้ามจุดพลุแล้วก็ห้ามเก็บไม้นะ
โอ้ ปังที่สุด
อุทยานนะ
โอเคความรู้แน่นๆช่องนี้ไม่มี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 สาระมีสาระทั้งนั้น
มีสาระตรงนี้ ลองโคนนะครับลองโคน
เอ้ยโคลนน่ากลัวจังค่ะถ้าตกลงไปจะเป็นยังไงคะ
Yeah, that's a drop top cool. Said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you.
กำลังเดินเข้าไปหอดูสัตว์ลำผักชีเนาะซึ่งสังกัดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ เนาะ อยู่ในเขตพื้นที่ของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง ปราจีนบุรีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ นี่นะคือวิว วิวเบื้องสูง ของ หอดูสัตว์นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทย เนาะไทยพุทธไทยอิสลามอ่ะ นักท่องเที่ยวจิรัญญาพุทธิยานกำลังวิ่งมาแล้วครับมารอดูกันตรงนี้ ว่านางจะพิชิต หอดูสัตว์หนองผักชีได้ไหม นะครับ อ่ะคุณจิรัญญาวิ่งนะวิ่ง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 แต่รักษาสภาพ สิ่งปลูกสร้างของอุทยานนิดนึงอ่ะคุณจิรัญญามาถึงแล้ว น่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ใครจะถ่ายรูปบ้างถ่าย ใช่
แต่ตอนนี้ตอนเย็นแล้วอ่ะ
ได้ไหม ไป เดี๋ยวจะดึกกว่านี้ คุณไปพี่จ้ากลับกัน ลงพอดวงได้รูปไปยัง
อยากให้เห็น หนองด้วยบึง
นี่แหละ เหมือนเหมือนว่า mission complete แล้วอะ ไปยืนตรงนั้นได้ไหมเดี๋ยวถ่ายรูปให้มันสวยอะ
Yeah, that's a drop top coupe. Said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do.
ตั้งนี่แล้วกินข้าวก่อน ตั้งข้างนอกก่อน
ได้
ข้าวหมูย่างอีกหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งนะครับ
อันนี้ไว้กินทีหลังเนาะ
ทางไหนดีคุณดวง ตรงนี้ใช่ไหม เออตรงนั้นนะคะ จัดเต็ม
เออพี่ปัดปักฉันด้วยนะ ฉันด้วยนะ
ดีมาก มาต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี
สวัสดีจ้า
ลูกค้า วี ไอ พี เชื่องดีนะ
คิดถึงคุณดินมา โอ้ มาดูมาดูนี่ดูสิ โอ้น่ารักเลยลูก
ตัวผู้ด้วยนะ
สะอาดแล้วเนี่ย
ถึงที่พักดึกมากค่ะ เพราะว่า โอ้ย เส้นทางเขาใหญ่ Amazing Thailand
ไม่รู้เขาเปลี่ยนเวลาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมคะ
ปกติเจ็ดโมงครึ่ง
คือเริ่มใช่ไหมคะเจ็ดโมงครึ่งอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าตื่นเช้าหน่อยก็ชากาแฟมีเราอ่ะแอะแอะแอะหยุด
พี่เขายังไงฮะ ตัวเล็กแต่ปากแจ๋วมาก
ไม่กลัว
ไม่เหมือนตัวใหญ่เลยนะ
ไม่มี
ดีแล้วแหละที่
จ้า ห้องฝั่งนู้นมีชั้นลอยอีกปะ
ไม่มีที่นี่แหละมี นอนด้วย
โอ้ ปาก
กลัวพ่อด้วง
คือคือบรรยากาศคือหกคนก็ได้นะห้องนี้สี่ห้องนั้นสอง
ใช่ไหม ก็เราไม่มีไง
บรรยากาศคือน่าจะมาเด็กกับแฟนนะ แต่ไม่มีแฟน นั่งเหงาๆเลยอะ
อันนี้ก็คือวุ่นวายอยู่กับ การถอดกุญแจ ได้ปะมันฝืดเหรอ ระวังตกนะนอนกลางคืนนะพ่อด้วง
ไม่ละเมอใช่ไหมเธอไม่ได้เดิน